ที่นี่ค่ะเราลบมาที่สุราษฎร์ธานีในเมืองของเราค่ะ ไปติดตามในเรื่องของการแจกถุงปันสุขกันมั่งค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็ได้มอบถุงปันสุขค่ะแล้วก็แจกปลานิลทั้งเพ800 ตัวให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม
เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 รวมไปถึงค่าครองชีพที่สูงขึ้นกันค่ะ
อืม
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านได้เปิดจวนผู้ว่ามอบถุงปันสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะโดยแรกตะวานี้นะคะนายสุเทพสุวรรณรัตน์ค่ะนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้ก็ได้ข้อรับการสนับสนุนปลานิลทั้งเพ800 ตัวค่ะจากบริษัท CPF มามอบให้กับพี่น้องประชาชนเอาไปทำกับข้าวกันและก็มีประชาชนมาเข้าแถวเพื่อรับถุงปันสุขเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ครับนางพวงรัตน์สิ้นชัยนะครับหนึ่งในผู้พิการที่มารับถุงปันสุขจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีแกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีรายได้จากการขายของช่วงโควิดนะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้โควิดเนี่ยทำให้ต้องหยุดแล้วนะครับจนตอนนี้ไม่มีเงินทุนแต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันถุงปันสุขผู้ว่าเนี่ยแต่ละสัปดาห์ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้มากเลยเราของสิ่งเกเรนะ
ค่ะ
คือขายของไม่ได้นะครับลำบาก
ตั้งใจมา ตอนหัวเช้าบางทีก็มาคอยวัดก็มาแจก ป้าก็มาบางทีก็ ไม่มาเพราะว่าป้าเดินไม่ได้ถ้ามีรถก็มาพอพูดถึงนะ ป้าคนเดียว ปีหนึ่งป้าก็ไม่ได้ซื้อมากแล้วแต่ตังเสียค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ก็กินอยู่อย่างนี้เกือบปีแล้ว
อ๋อก็คือเรียกว่าเหมือนช่วยลดค่าใช้จ่าย
เยอะ
ใช่ไหม
ดีใจมากเลย
ก็ได้มารับ
ขอบคุณผู้ว่ามากๆค่ะ
ขอบคุณผู้ว่ามากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนกับผู้ว่าด้วย
ค่ะ
นะ